มาเรียนรู้ไสยศาสตร์นะคะ เดี๋ยวมือดูมือของ
ว่ามีความจำเป็น ว่า
พิธีกรท่านนี้นะคะ
คงจะเป็นการสัมภาษณ์ว่าที่นายกรัฐมนตรีการจะเป็นอะไรนะ
เขาพูดตรงคำว่าอนาคตแล้วมีการทำมือคดไปคดมานะคะ ถึงขนาดคุณทักษิณต้องขยับเก้าอี้ลุกขึ้นเลยนะคะ
เดินได้เดือนเดียวฮะกำไรเท่าตัว พอเริ่มหมุนเงินได้ก็สร้างอาณาจักรขาดทุนใหม่
เป็นไสยศาสตร์อีกตัวหนึ่งที่คุณทักษิณไม่รู้
เป็นหนี้ธนาคาร เริ่มแรก เก้า
วันนี้รู้นะคะ
สังเกตมือพิธีกรนะคะ อนาคต
การยกมือไหว้ แล้วเอามือลงช้าลงเร็ว ไม่แน่ใจว่ามีผลไหม พลังงานจากมือที่บอกว่าอนาคตแล้วเขาทำมือคดไปคดมา
เดี๋ยวก็
มันมีพลังงานถึงกับคุณทักษิณต้องขยับลุกขึ้นเลยนะคะ
ให้ดูที
นั่นก็ไสยศาสตร์ ดูที่มือคนขับรถบ้านคุณทักษิณนะคะ
เห็นมือไหมคะ
ไม่รู้ว่าท่องคาถาอะไรแล้วทุบลงไป คนดูแลสถานที่บางจุดของ ในราชวงศ์ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ
จิตใจทำอะไรอ่ะ
อย่าไว้ใจ
ก็ คนนี้ก็ไม่รู้ใครส่งมานะคะ พอไม่พอใจก็เม้มปาก คนนี้เหมือนใครดูอาการ หนูสวดอิติปิโสถอยหลังดูคนท้องอาการนะคะ คือหนูทำคลิปไปหลายคลิปมากเลย จริงๆแล้วในที่ทำงานจะถ่ายใครออกมาไม่ได้ แต่ดูปากนะ ตรงนี้ก็ในสภาวันนั้นนะคะ พอมีการพูดคนนี้จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ถ้าท่องคาถาเก็บก็เก็บนะคะ น่าจะเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวนี้เขาใช้โทรศัพท์นะคะ ทำร้ายผู้คนได้โดยไม่มีร่องรอย คนนี้นะคะ คนเดิมคนท้องย้ายที่นั่งนะคะ นำของมาวางแล้วก็มีการสะกดผ่าน อ่า ปุ่มๆเนี่ยค่ะ แล้วก็คือก็ทำทางนู้นแล้วก็ทำคือเยอะค่ะ ของเขาจะเยอะ เขาจะมีพลังงานสวดกำกับเอาไว้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ปากกาสีม่วง บางครั้งเขาก็ทำมาเป็นคนของ เอ่อ ตัวแทนสีม่วง ไหนข้อศอกกระแทกเห็นไหมคะ ข้อศอกนี่กระแทกก็คือกระแทกที่หน้าอกหนู ที่พุงหนู ในสภาก็ใช้คนนี้ก็พยายามกดนะคะ ใช้มือใช้อะไรเงี้ย ใช้คาถาบ้าง ใช้มือบ้าง บางทีก็จะเป็นคนของคนนึง เดี๋ยวพอจับได้เป็นของคนนู้นเปลี่ยน ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ไสยศาสตร์ที่ หนูไม่รู้จะเรียกตัวไหน น่าจะเป็นสารกัมมันตภาพรังสีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นมนต์ดำคุณไสยสายผีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคนใต้ที่มาเล่นงาน คนนี้ก็บางทีก็บอกเป็นสำนักราชวงศ์แต่คนนี้บัตรปลอมล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นั่งๆอยู่แล้วขึ้นมาบัตรปลอม ตั้งแต่นั้นเขาสะดุ้งเลย เขาก็เลยกัดหนูทุกวัน แล้วก็หันไปปรึกษากัน คนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ ไสยศาสตร์ตัวจริงนะคะ เอาน้ำมาราด น้ำสีน้ำตาลราดที่โรงงาน แล้วก็มีหลายคนที่ทำนะคะ เนี่ยค่ะ คนท้องคนเดิม เห็นนิ้วไหมคะ เขาก็จะนั่งกดโทรศัพท์ส่ง จะเห็นข้างหลังโทรศัพท์นะคะ ก็ต่างประเทศที่เขามีข่าวดังๆ อันนี้ก็ผ่านข้อศอกนะคะ ก็ขออนุญาตคุณน้องปิ่นนะคะ ก็พอบอกคอมมิวนิสต์ก็มีอาการสวดอิติปิโสถอยหลังเขาก็จะมีอาการนะคะ คนนี้ก็ใช้ยาย้อมผมเล่นงานนะคะ ไม่รู้ใครส่งมาทดลองหรือว่าจริงๆ น่าจะเป็นคนใต้นะคะที่ส่งมาประกบ แต่ไม่แน่หรอกอาจจะรับจ้างมาติดต่อกันมาประมาณนี้แหละ ใช้ผมเป็นสื่อเคยทำคลิปไปแล้วเนาะตัวนี้ นาฬิกาตรวจวัด แล้วก็จะมีสัญญาณนะคะ ก็ส่งผ่านนาฬิกาเล่นงานตลอดเวลานะคะ คนนี้ก็น่าจะคาดว่าน่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เขาก็ทำพิธีอยู่ด้านหลังที่นั่งอยู่แล้วทำไมข้างหลังเหมือนมีเข็มลอยมาตลอดเลย พอหันไปก็เป็นแบบนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ น้องคนนี้ก็คนท้องนะคะ วันนั้นยกแขนไม่ขึ้นสองวันเขาหยิกอย่างเงี้ยหยิกผ้าแล้วเขาก็เอาที่ปิดจมูกแมสนะคะ อ่า รัดที่ต้นแขนนะคะ แล้วก็จะเห็นมีสารบางตัวพลังงานบางตัวนะคะ ที่ข้อศอก คนนี้ก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ นั่งสะกดท่องคาถาไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ พอหนูสวดกลับก็มีปฏิกิริยา ไม่รู้ว่าจะสืบยังไง จะฝากพี่ณัฐวุฒิไปสืบ ไม่รู้จะได้เรื่องไหม คนนี้ชื่ออะไรนะ ปุ้มปนัดดา หนูจำนามสกุลเธอไม่ได้นะคะ เพราะว่าชุดเด็กรุ่นหลังเข้างานมาเนี่ย หนูจะไม่ได้จำชื่อพวกเขาเลยนะ เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า
ไม่ผูกพันในสายเลือดไทย ตอนนั้นดูพระองค์ทีแล้วแคปภาพได้มาแบบนี้ตกใจนะคะ ก็ที่เตือนมาว่าจะมีการวางยาจากพระคมนะคะ ก็เป็นการนำจับได้กระทัน ทันท่วงทีนะคะ ก็ดีใจ
แล้วก็เห็นว่ามีเงินเยอะมากนะคะ ตั้งแต่เข้าไปอยู่ในวังเห็นว่าโกยไปหลักแสนล้านหรือ หกพัน ล้านเนี่ยประมาณนี้ ดูดูอาการผู้หญิงท้องคนนี้นะคะ จะให้ดูว่าไสยศาสตร์เขาได้ขนาดไหน ก็มีการผูกกระโปรง มีนั่งกด
มันเป็นการแบบ เนี่ยอ่า คือเนี่ยนี่คือการกดของเขาพลังงานเขาจะปล่อยพลังงานจากสารที่เขาสะสม และดูการถกกระโปรงนะคะพอหนูเปิด YouTube ที่เป็นรูปพระหรือคนที่หนูจะให้ช่วยถอนของ นางก็จะถกกระโปรง เนี่ยแล้วนางก็จะจิ้มอย่างเงี้ยจิ้มจิ้มแบบส่ง ส่งอะไรส่งรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นไสยศาสตร์ที่ผ่านมือถือ ที่หนูเคยทำคลิปไปช่องพาพรน่ะหนูบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาส่งผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอเพราะตอนนั้นหนูนั่งทำงานหนูปวดมากเจ็บมากตอนพักเที่ยง ทั้งวันหนูก็ไม่รู้เนาะประมาณสามปี แล้ว หนูก็หาคนทำไม่เจอที่ไหนได้เขานอนเขานอนบนจักรแล้วเขาเอาผ้าครอบหัวแล้วเขาก็แต่ไม่ใช่คนนี้นะคนนั้นย้ายไปแล้วคืออยู่กันคนละหมู่ค่ะไกลกันห่างกันตั้งเยอะแต่เขากดโทรศัพท์แต่แค่มือโผล่นะตอนแรกหนูก็ไม่เห็นมีใครแต่ทำไมหนูเจ็บมากปวดมากเขากดแบบแรงหนูก็นั่งปวดมากวันนั้นนะคะหนูจำได้แต่ไม่รู้ว่าใช่พระเจ้าอยู่หัวย้ายออกไปให้หรือเปล่า นะคะก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ เขาก็ กดหนูก็เดินหาเดินเดินเดินไปหาว่าอยู่ที่ไหนเออไม่มีใครแล้วทำไมฉันเป็นขนาดนี้เขาส่งมาไกลขนาดนี้เลยแต่มีความรู้สึกว่าส่งมาใกล้ๆอะเนาะก็เออหนูก็เลยแบบว่า เดินหาพอไม่มีไม่มีแต่หนูก็แปลกใจว่าทำไมกองผ้านี้แปลกๆอ่าเขานั่งบนโต๊ะแล้วเขาก็แบบก้มหัวลงไปนอนแต่มือเขากดโทรศัพท์ ส่งของกำกับคาถา เล็งตรงอะค่ะเพราะว่าไม่มีใครบังแล้วนึกออกไหมคะพักเที่ยงเนี่ยคนไม่อยู่แล้วตรงโต๊ะตรงที่ทำงานตรงจักรเขาก็จะยิงตรงคนเดียวเลยไม่กระทบใครหนูปวดร้าวเลย เสร็จแล้ววันนั้น วันนั้นก็เดินหาพอเดินหาหาไม่เจอไม่มีพอหนูเดินกลับอ้าวหนูเห็นขาคนที่นั่งอยู่อ้าวนี่มันอยู่มันอยู่นี่นาขอโทษนะคะใช้คำหยาบมันอยู่นี่นาแล้วก็ หนูก็เลยเดินไป ไปเดินไปดูอ้าวผ้าคลุมหัว เหมาะแบบว่าไปในกองผ้าลายพรางแล้ว อันนี้ถกกระโปรงอันนี้ถกกระโปรงดูนะคะนี่นี่นี่การการการขยับถกกระโปรง อ่ะแล้วต่อตรงนั้นตรงไหนนะ อ่าหนูก็เดินมาข้างหน้าเขาแล้วหนูก็เลยบอก ขอโทษนะคะอีนี่เองมึงนี่เองกูหาตัวตั้งนาน เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วหนูก็ เขาก็โทรศัพท์ที่กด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 อยู่เขาปล่อยหลุดมือทำเป็นว่าหลับหลุดมือคือคือหลายครั้งที่จับพิรุธเด็กคนนั้นน่ะนะคะ อ่ะ หนูหาภาพให้อยู่นะคะเดี๋ยวอีกคลิปนึงก็แล้วกัน คนนั้นน่ะ
หนูก็ ด่าด่าไปเยอะแล้วคนในหมู่เขาอะลุกขึ้นมารุมด่าหนูใหญ่เลยหาว่าหนูบ้า พอตอนหลังคนที่ด่าหนูเขาก็เดินไม่ได้หลายเดือนเนาะพอกลับมาอีกทีนึงก็เดินไม่เหมือนเดิม หลายคนนะคะที่ด่าหนูว่าหนูแล้วขาเดินไม่ค่อยปกติ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ หนูก็อยู่ของหนูเฉยๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้มันส่งผ่านโทรศัพท์กันได้ด้วย ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่นะคะ ทุกท่านถึงจะไม่เคยเจอไม่เคยโทรคุย ไม่เคยติดต่อกัน แต่ว่าความรู้สึกเราจะสัมผัสได้ด้วยจิตนะคะ เคยทำนายไว้นานแล้วว่าอีกหน่อยจะใช้จิตคุยกันป่านนี้แล้วก็คงจะจริงแล้วนะคะ
คนพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่เขาจ้างมาฆ่าหนูด้วยมนต์ดำ
ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ในพรรคการเมืองเขาก็เป็นแบบนี้นะ
กิจสำคัญมากกับเบอร์ ตรงนี้ก็เสนันนะคะ โดนขู่ ตายแล้วพูดไม่ได้จากสนธิบุญยรักกลิน
เอาละฉันอะไม่ค่อยอยากไม่กล้าสบตาคุณยิ่งลักษณ์ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละจริง โอ้ยรักกันหน่อย ๆไม่กล้าสบตาได้ละ
ขอให้ปลอดภัยนะคะ มีโอกาสได้กลับค่ะ